ช่วงเลี้ยงลูกด้วยใจกับวินัยเชิงบวก
มาถึงช่วงนี้นะคะ ช่วงเลี้ยงลูกด้วยใจกับวินัยเชิงบวกนะคะ กับหมอโอ แพทย์หญิงจิราภรณ์ อรุณากูรค่ะ กุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่น ภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ จากเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านนะคะ ต้องบอกว่าเพจนี้เนี่ยใช้วิธีการเลี้ยงลูกในเชิงบวก
ค่ะ
วันนี้ชื่อเรื่องที่เราจะพูดกันก็ตรงกับชื่อเพจเลย
ค่ะ
เลี้ยงลูกนอกบ้านค่ะคุณหมอ
ค่ะ
เลี้ยงลูกนอกบ้านที่ว่านี่คืออะไรคะ
คือจริงๆเนี่ยก็ตั้งใจทำเพจเนี่ยจริงๆแรกๆเลยไม่ได้กะจะเขียนเรื่องเลี้ยงลูกเชิงบวกเยอะกะจะเขียนเรื่องการพาลูกออกไปนอกพื้นที่ปลอดภัยจะทำให้เด็กได้อะไรเยอะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
พื้นที่ปลอดภัยส่วนใหญ่ก็เป็นในบ้านใช่ไหมคะก็คือของเล่นก็มีรายล้อมหิวก็มีให้กิน
ค่ะ อืม
อยากอะไรก็มีคนช่วยเหลือแต่ว่าเวลาที่เราพาลูกออกไปนอกบ้านเนี่ยมันจะออกไปนอกพื้นที่ปลอดภัย
ค่ะ อืม
มันต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเอง
ค่ะ
ต้องดูแลฝึกดูแลตัวเองหมอเลยรู้สึกว่าการที่ให้พ่อแม่พาลูกออกไปเห็นโลกกว้างเนี่ย
อืม
มันช่วยในเรื่องการเสริมพัฒนาการของลูก
อืม
คือหลักๆเลยก็คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กเนี่ยมันได้ทำ
ได้แน่นอนอืม
วงเล็บคือพ่อแม่ต้องเปิดโอกาสด้วยเพราะพ่อแม่หลายคนก็อุ้มจังกลัววิ่งกลัวล้มอย่างเงี้ยถ้าเราได้เปิดโอกาสเนี่ยเราจะพบเลยว่า
อ๋อ
เด็กเขาจะเรียนรู้พวกนี้ได้อย่างดีนะคะ
แล้วก็เร็วขึ้นด้วย
ภาษา
ค่ะ
เราก็จะได้เลยชี้นู่นชี้นี่ได้เห็นของจริงแทนที่จะ
อืม
ดูผ่านภาพผ่านบัตรคำเราได้เห็นลูกได้เห็นของจริงซึ่งพัฒนาการทางภาษาก็จะดีขึ้น
ค่ะ อืม
พัฒนาการทางสังคม
ค่ะ
การได้ไปเจอผู้คน
ค่ะ
การได้เห็นว่าคนอื่นเขาใช้ชีวิตยังไงมีชีวิตยังไงเนี่ยก็ทำให้ทักษะทางสังคมของลูกเนี่ยดีขึ้นเพราะฉะนั้น หมอก็คิดว่าการพาลูกออกนอกบ้าน ก็ เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับตัวเด็กนะคะที่สำคัญเลยที่หมอพบว่ามันได้ประโยชน์ก็คือเวลาที่เราไปนอกบ้านมันมักจะเป็นเวลาแห่งความสุข
ค่ะ อืม
วงเล็บคือสำหรับครอบครัวที่ออกนอกบ้านแล้วดีนะไม่ได้แบบออกนอกบ้านทีไรตีกันบ่อย
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าเวลาที่ออกไปด้วยกันแล้ว รู้สึกว่าเรามีจุดมุ่งหมายด้วยกันเรามีเป้าหมายในการเดินทางไปด้วยกันแล้วเราช่วยเหลือกันแก้ไขปัญหาระหว่างการเดินทางเราช่วยแก้อุปสรรคเราให้อภัยกันเวลาใครทำอะไรผิดพลาดนะหมอว่าลูกได้ซึมซับสิ่งเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
ผ่านการเดินทาง
อืม
ซึ่งหมอรู้สึกว่ามันมีความหมายกับการเติบโต
อืม ซึ่งจริงแล้วคุณหมอกำลังจะบอกว่าการเลี้ยงลูกนอกบ้านที่คุณหมอพยายามนำเสนอเนี่ยมันก็คือแนวทางเชิงบวกอีกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ให้รับรู้อีกหนึ่งด้าน
ค่ะ
ที่เราไม่สามารถจะให้เขาได้เองแต่โลกใบนี้ให้กับเขาได้
อืม ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าเราไปถึงแล้วเราไม่สามารถจะ control เขาได้ล่ะคะเราใช้วิธียังไงคะ
ก็เนี่ยแหละใช้วิธีการฝึกจากการเชิงบวกแบบนี้แหละแบบที่คุยกันไปในเทปก่อนๆเนาะ
อือฮึ
ให้ทางเลือกกำหนดกติกากำหนดผลลัพธ์หรือบางทีเราเองก็ต้องยอมที่จะหมดความสนุกของตัวเราเช่นถ้าเขาไม่ทำตามกติกา
อือฮึ อืม
เราคุยกันไว้แล้วเช่นสมมติว่าเราพาไป เดินห้างละกันเนาะ
อาๆๆ
แล้ววีนเหวี่ยงอาละวาดจะเอาของเล่นอย่างเงี้ยเราคุยกับลูกไว้ก่อนเลยวันนี้เราจะมาเดินห้างนะแม่จะมาซื้อของวันนี้จะไม่มีการซื้อของเล่นเพราะว่าหนูเพิ่งซื้อไปแล้วหรืออะไรก็ตามถ้ามีการอาละวาดโวยวายเอาของเล่นเราจะกลับบ้านกันทันทีแล้วทำจริงอย่างเงี้ยลูกเองก็ได้ฝึกในการที่จะเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ อืม แต่ว่าแม่ยังช็อปปิงไม่เสร็จนี่คะคุณหมอคะคุณแม่
เรื่องวินัย ต้องกั้นใจอ่ะ
ก็ต้องกลั้นใจกลับบ้านใช่ไหมคะ
หรือมีการบริหารจัดการเช่นคนหนึ่งพากลับไปนั่งรอที่รถอาจจะไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะเช่นอาจจะพี่เลี้ยงพากลับไปนั่งรอที่รถคือเขาตัวเขาถูกเสร็จเดี๋ยวแม่จะเดิน
อื ม
ช้อปปิ้งให้เสร็จก่อนหนูไปนั่งรอที่รถตรงนั้นเพราะว่าหนูไม่สงบหรืออาจจะถ้าไม่มากไม่โวยวายมากอาจจะเป็น
อืม อืม
ไปสงบที่รถก่อนสงบเมื่อไหร่ค่อยกลับมาอย่างเงี้ยค่ะคือทำให้เด็กเรียนรู้ว่ามันมีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการที่เขา
อืม อืม
โวยวายไม่ได้ดังใจ
ค่ะ
แต่ว่าคำว่าเลี้ยงลูกนอกบ้านของหมอเนี่ยจริงๆจริงๆมันไม่ได้หมายความถึง ต้องไปต่างประเทศ
อะไรก็ได้ที่ออกนอกบ้าน
ต้องเดินทางไกล จริงๆเป็นสวนสาธารณะใกล้บ้าน
หรือในหมู่บ้านข้างนอกอืม
แค่นั้นเองบางทีการที่สัมผัสสายลมแสงแดดอะไรพวกนี้นะกับเด็กเนี่ยจริงๆหมอคิดว่ามันดี
ค่ะ อืม
อันนึงที่สำคัญเลยที่หมออยากจะฝากพ่อแม่คือเด็กยุคใหม่เนี่ยเขา
ค่ะ
จะอยู่กับสื่อเทคโนโลยีเยอะ
เยอะใช่
แม้การที่พาเขาไปอยู่กับธรรมชาติมากๆเนี่ยจะมีความหมายกับลูกมากเลย คือทุกวันนี้ความสุขของลูกมักจะผูกพันกับความสนุก
อืม
เล่นเกมสนุกเล่นของเล่นสนุกคือมันจะถูกป้อนความสนุกเนี่ย
อะไรก็ได้ที่เขามีความสุขและสนุก
คือความสุขของเขาจะไปผูกติดอยู่กับความสนุก
อะฮะ
ทำแล้วสนุกถึงจะมีความสุขแต่ว่าจริงๆที่
อืม
ความสุขที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันที่แท้ๆเนี่ยจริงๆมันคือความสงบ
ค่ะ
ซึ่งเราเนี่ยไม่ค่อยได้ฝึกลูกในชีวิตประจำวัน
ว่าความสงบนี่แหละ เป็นยังไง
ใช่การพาเขาไปอยู่กับธรรมชาติเนี่ยแล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะแต่ไปนั่งสูดลมหายใจ อยู่กับลมพัดเย็นๆแล้วมันทำให้เขารู้ว่าความสงบเนี่ยจริงๆเฮ้ยมันเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันเนาะ
เขาก็จะนิ่งขึ้น อืม
แล้วมันสงบแบบแล้วมันสุขแบบสุขแท้สุขนานทีเนี้ยหมอเนี่ยคือ
อืม
โชคดีบ้านอยู่ในเมืองก็บางทีขับรถเนี่ยค่ะสวนรถไฟนี่เป็นที่ที่มาประจำแล้วก็เนี่ยบางทีก็เอาเขานั่งอยู่บนเสื่อ
โอ้นั่นน่ะก็ไปบ่อยค่ะ
ให้เขารู้สึกแค่มันแบบได้หายใจผ่อนคลายและนิ่งๆเนี่ยไม่ต้องมีของเล่นกระตุ้นแต่ทำให้รู้ว่าเฮ้ยมันสุขได้เหมือนกันเนาะ
อืม
แค่อยู่กับลมพัดเย็นๆอยู่กับตัวเอง
แสดงว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้เป็นเรื่องง่ายๆไม่ต้องสิ้นเปลือง
ใช่
วันนี้นะคะหลายเรื่องเลยทีเดียวที่เราได้ไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพาลูกออกไปเที่ยวบ้างขอบคุณคุณหมอโอมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะดีค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะทิ้งท้ายกันไว้ในช่วงของรอบรู้โลกกว้างนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับนานาและหมอโอได้ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงรอบรู้โลกกว้าง กับนวัตกรรมเพื่อการดูแลลูกสำหรับพ่อแม่ยุคใหม่ วันนี้เราเอาใจคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมองหาแอปพลิเคชันสำหรับคุณหนูๆ การเลือกแอปพลิเคชันนั้นต้องเลือกที่สนุกและมีสาระเหมาะกับเด็กๆด้วยนะคะ รอบรู้โลกกว้างวันนี้ขอเสนอแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Alphabet Tracking เป็นแอปพลิเคชันฝึกลากเส้นตามรอยปะ ที่เหมาะสำหรับการเตรียมความพร้อมในการเรียนของเด็กอนุบาล เพื่อฝึกทักษะการใช้กล้ามเนื้อมือ ฝึกการเรียนรู้ และการเขียนพยัญชนะด้วยตนเอง นอกจากนั้นแบบในการฝึกลากเส้นจะมีตัวการ์ตูนแสนน่ารัก เช่นรถไฟ รถบรรทุก ตัวหนอน วิ่งตามเส้นให้เด็กๆได้ฝึกลากเส้นตามตัวการ์ตูนที่วิ่ง และยังสามารถเลือกใช้สีที่ชอบ ในการสร้างตัวหนังสือและตัวเลขได้อีกด้วย ส่วนในสัปดาห์หน้าจะมีอะไรมาให้ได้ชมกันอีก อย่าลืมติดตามชมนะคะ
หนูขอไปนอนค้างบ้านเพื่อนได้ไหมอะ
บ้านเพื่อน
การจะอนุญาตให้ลูกไปค้างบ้านเพื่อนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำ
ผักที่เด็กควรจะทานนั้นอันดับแรกเลยจะต้องเป็นผักที่
พ่อแม่หลายคนรู้สึกว่าลูกดื้อเนี่ยมองไปดูดีๆเนี่ยมันอาจจะมาจากความเอาแต่ใจของตัวเราอะคือสั่งแล้วรู้สึกว่าต้องเดี๋ยวนี้